ครับ <laughs> ตะเพียนครับ แต้มแต้มสวยเลย <laughs> นี่มาแล้ว นี่น้ำปลาระยะห้าสี่นะฮะ สวัสดีครับมาเจออีกหนึ่งทริปนะครับกับทริปชิงหลิวนะฮะ วันนี้ มากับน้าปานแล้วก็น้าเอสนะครับ น้าปานแล้วก็น้าเอสอยู่ทางนู้น นะครับวันนี้มี พี่วัดนะครับ <laughs> มาด้วยพี่วัดมาด้วยนะฮะเมื่อกี้อุ้ย แหมวัดเป้าไปทิ้งละนะพี่วัดตามมาด้วยนะฮะ พี่วัดว่าอยากลองดูนะฮะตกหลิวมันเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้พี่วัดก็วัดหลุดไป วัดหลุดไปทิ้งฮะเสียดายฮะตัวใหญ่ด้วย นะฮะ ก็วันนี้นะครับมี น้าคินะครับน้าคิสารยาแกให้เหยื่อมาลองนะครับเป็น เค วัน นะครับเหยื่อเขาทำเองนะฮะ ก็ให้มาลองดูนะครับก็เป็นเหยื่อผสมสำเร็จเลยนะฮะผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าใช้หนึ่งส่วนกับขนมปังสองส่วนนะครับแต่ว่า เราผสมหนึ่งต่อหนึ่งเลย นะฮะก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี้ผมใช้หกสามเลย นะครับเหยื่อก็ผสมเสร็จแล้ว นะฮะเดี๋ยวไปลองดูกันวันนี้จะหมานไม่หมานไม่รู้นะแต่ว่าน้าปานกับน้าเอสได้คนละแต้มแล้ว นะฮะ พี่วัดทำหลุดไปนะครับอ่อนนะฮะมือใหม่ ตัวใหญ่ด้วย หมาน หมานป้าใหญ่แต่ไม่เอาตัวฮะ
ไอ้มีจานเลย ครั้งแรกครั้งแรก
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีช็อตตกน้ำหรือเปล่านะ
เกือบไปแล้วเช้า
ถ้ามีถ้ามีช็อตตกน้ำนี่เด็ดเลย โอเคเดี๋ยวตามลุ้นดูกันนะครับ หกสามแห่งลิตรว่ะ
เฮ้ย
มาแล้วครับแต้มแรกนะน่าจะตัวเล็กแหละ แต่คันคันงัดปลาไม่ขึ้นนะ ดูดิ อ่อนจัด เออมากินไก่
อ๋อเขางัดกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
แล้วค่อยๆล่ามขึ้นมาเห็นไหม
อ๋อ
แต้มแรกมาแล้วฮะ
เมื่อกี้พี่ก็ตวัดดึงพวดอย่างเดียวเลย
เออมันฝืนไม่ได้ต้องค่อยๆเล่น
โอ้อะไรวะ
งงดิเห็นไหมย้อนแป๊บเดียวกิน <laughs> นี่ฮะ เค วันนักคิผสมน้ำปังขาวของน้ำหนึ่งนะฮะ แต้มแรกผ่านไป นะครับระยะหกสิบสาม
เบ็ดตัวเล็กไปเปล่าวะ
ไปแล้วไปแล้ว นี่ไม่ใช่ปลาใหญ่โอ้ไม่ใช่ปลาใหญ่นะครับคันมันเอาไม่ขึ้น คันมันเอาไม่ขึ้นนะ ปลากินไก่เว้ย เฮ้ยตัวมีแผล น้ำไม่ดีเหรอ
ตัวไฟสองตัว
อืม โอ้ยเอาปลาไม่เข้าเนาะ นะฮะ เหลือคันมันอ่อนนะฮะ นี่ตามที่สอง มาแล้วนะฮะตามที่สองมาอย่างไว ตัวมีแผลด้วย อ่ะระยะหกสามเน้นหมานไป ถือคันอย่างเดียวก็ถือคันอย่างเดียวก็เมื่อยจะแย่แล้วเนี่ย มาเอสมาอีกแต้มนะครับมาเอสไกลๆนู่นนะฮะมาอีกแต้มแล้ว ไซส์พอๆกันเลยนะ ไม่หนีกันมากนะวันนี้ ปลากินค่อนข้างไกลนะวันนี้ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ของใหญ่หรือว่าคันอ่อนเนี่ย
ขันอ่อน
ของงัดทั้งคู่เลยอะ
งั้นไม่ขึ้นเลยดูดิ หรือว่าจะมีไซส์วะเนี่ย นะ
ซ็อกเกอร์ป่ะนะเอ็ม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีไซส์มีไซส์ มีไซส์มีไซส์
เอ้ยเอ้ย
มีไซส์มีไซส์
มีไซส์แล้วมีไซส์แล้ว เอาแล้วไง
เฮ้ย
โอ้ยเข้าต่อ
เข้าไปเลยยืนให้ยืนเลย เดินมานี่เดินมาหาผมนี่
แล้วคันก็อ่อนด้วยนะ เนี่ยเขาให้เล่นมันอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
วัดดูเห็นไหมเขาให้เล่นมัน
เดี๋ยวมันเข้ามาก่อน
เอาแล้วไม่หมุนลอกวะ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วของใหญ่เอาได้เอ็ม
ไม่ใหญ่จริงอะ
เอ้ย
ต่อต่อ โอ้มันเอ็นมันยาวขนาดนั้นเหรอวะเนี่ย
โอ้เมื่อยแขนแท้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นวลจันทร์นวลจันทร์ อย่าเปรียบเพิ่ง
เอาแล้วมีไซส์ด้วย
บอกนะว่าจะต้องให้ลงเนี่ย
ไม่ โอ้แล้วคันอ่อนเลยนะ
นะ บอกนะว่าต้องให้ลงอ่ะ
ไม่ลงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็ขึ้นเองอะ แต่คนจะเหนื่อยแล้ว แบก
ทำหวานอย่างนี้แหละ
แบกคันอย่างเดียวก็หมดแรงแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
โดนจัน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 
วันจันทร์ไหม
โดนจัน โดนจันใช้
ไปน่าจะเป็นโลได้นะโลกว่านะ
โลก็ได้อยู่
อุ้ยนวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์เอาแล้วอุ้ยใหญ่ด้วย ใส่ได้อยู่นะตอนนี้ เอานะปาน ถอยหลังแล้ว เอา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 
มันจะโดนเบ็ดเลย
ปึ๊บปึ๊บ
มันจะโดนมันไม่เข้า
อุ้ย เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นวลจันทร์นวลจันทร์ตัวสวย โอเค
เรียบร้อย โอ้โห
เนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้แหละ
ใส่โลเกือบสอง
อุ้ย นวลจันทร์ ใส่สองได้ฮะวันนี้
ไปสองแล้ว
โอ้ย อ่ะ โดนปลาใหญ่เฉยวันนี้ ครับ
โอ้โหเอาหกสามลงบ้างแล้วมั้ง
นี่ยังขอบคุณปลานะช็อตช็อตให้ ไม่งั้นไม่มีปัญญาเอาขึ้นนะเบ็ดขันโคตรอ่อนเลย เอาเอาพูดไปแล้ว
โอเค
เรียบนะขอบคุณครับ นี่
โอ้ย
นะครับ โลครึ่งน่าจะได้ไม่น่าถึงสองกันนะนะปานนะ
ไม่ถึงหรอกครับโลครึ่งก็จะได้อยู่นะ
นะโลครึ่งได้นะฮะ
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้วะ
งงกันดิ
ฮะ
โอ้ นะเวทคันก็อ่อนนะ สุดยอดเลย
โอ้ เอ็นก็สั้น
สุดยอดเลยครับ โอเค นี่ หลุดพอดีเลย
เอานวลจันทร์มาแล้วสวายมาดิ
สุดยอดครับ ไงพี่วัดงงดิ
โอ้
นาเอสนาเอสมาอีกแต้มแล้วครับนาเอส งงไกลๆนะฮะ นาเอ็กนาเอสนั่งอยู่หัวสะพานเลย
เอ้ไม่ต้องถ่ายพี่
ฮะตอนนี้คนเดียวที่ยังไม่มีแต้มก็คือพี่วัดนะฮะปล่อยไปนะฮะอันนี้คนเดียวเลยนะคนอื่นเขาได้กันหมดแล้วนะฮะ มือมือใหม่ก็จะประมาณเนี้ยนะฮะ
เฮ้ยหลุดเว้ยหลุดหลุดเออมันหลุด
หมานปลาใหญ่นะฮะแต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นนะหลุดหลุดหลุดก่อน
เออมันหลุด
ฝนตกนะฮะ มาหลบฝนกันนะปานก็มีแต้มมาเพิ่มอีกหนึ่งฮะ นี่มาตะเพียนตัวสวยด้วย นะฮะ
นี่ตรงนี้มันน้ำตื้นนี่หว่า
ตื้นตื้นละ
<laughs> เฮ้ยเอ็มจะถ่ายดิ
อ่าดิเนี่ยแต่คนนี้ยังไม่โดนปลาเลยนะมา
ถ่ายเพื่ออะไรดูดิ
อืมแอบหลบฝนด้วย
ถ่ายแล้ว
หลบฝนอยู่นะตอนนี้ ฝนลงเม็ด
คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ตั้ง ตั้งแต่โดนตัวใหญ่ไปนี่เงียบไปเลยนะฮะเพิ่งเพิ่งจะมีน้ำปลาโดนนี่นะฮะ โยนเหยื่ออย่างเดียวก็แย่นะฮะหกหกเมตรสามนะ ปวดแขนละ ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ มาแล้วโอ้ยตะเพียนมาอีกแต้มนะฮะน้าปาน นะฮะ อือหือ สงสัยมันจะกินห้าสี่แล้วมั้ง ฮะ ตัวสวยมาเลยนะฮะ ไซส์เดียวกันเลยวันนี้
หลุดพอดี
<laughs> เข้ากระชังได้ก็ปลดเบ็ดพร้อมนะ
กองแช่งเยอะจริงๆ
<laughs> ไม่ใช่กองเชียร์นะกองแช่ง
กองแช่งแช่งทุกไม้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
นั่นไง หลุด
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
กองแช่งอีกแล้ว
<laughs> กองแช่งนะ โอ้ย เอาปลาเข้าบ่ได้ ต้องถือสองมือ ติดลมอีก โอ้ย อย่าวิ่งไปไกลหลายเวทคันก็อ่อน <laughs> เวทคัน เหนื่อยเอาปลาเข้าแล้วเกินนะ นี่ แต้มสวยเหมือนกันฮะไซส์เดียวกันเลยนะฮะ
เอ๊ะได้ไหม
ปลาก็ไม่กินต้องมานั่งแก้สายอีกนะ พันพันกับบัลลังก์นะ <laughs> พันกับเรานะ โอ้แต่วันนี้ไม่ได้กินปลาแล้ว ปลาก็ตอดบ่อยๆนะ ปลาก็ตอดบ่อยๆนะวัดวัดไอ้รู้วัดอะไรนะกลัวปลามันเจ็บนะ <laughs> พอปิดปิดกล้องปุ๊บตอนปั๊บเลยฮะน้าปาน โอ้โห นี่ตะเพียนไซส์สวยด้วยฮะตัวนี้ นี่มาแล้วมาแล้วไม่ธรรมดา เป็น
ต้องเทกล้องมาด้านนี้
<laughs> ตัวสวยเลย แมตช์นี้เหมือนมีคนจะร้องไห้นะ นะฮะ นะตกตกมาครึ่งวันแล้วยังไม่ได้ปลาเลยนะฮะ <laughs> ปลากินนะปลาก็กินนะมีมีมีมากินมีมาตอดนะแต่วัดไม่ติดนะ ชื่อวัดแต่วัดไม่ติด นะปลามาอีกแต้มแล้วฮะ อืม ตัวสวยนะ ไซส์ไซส์เดียวกันเลยนะเนี่ย อือหือ นี่ทำปลาส้มสวยเลยนะ แจ่มไปเลย เหมือนน้าปานจะหมานะวันนี้ <laughs> น้าปานแล้ววัดวัดเอาวัดเอา ของเรานี่ตั้งแต่โดนตัวใหญ่ไปก็เงียบปิ๊บเลย ไม่ค่อยได้วัดเลย ตกให้เด็กมันดูนะ
เอาจริงจริงจริง
<laughs>
เอาโอ้โหตาย แล้วเอากล้องมาทำไม
ตกให้เด็กมันดูไง
โอ้ยกู อ้าวฝั่งนู้นมีข้าวเหนียวไหม
ขายฟรีมันลำบากนะหาอะไรกินก่อน
แสดงว่าเนี่ยพ่อให้
ขายยังไงครับเนี่ย
ลูกละบาทนะครับ
ฮะ
ลูกละบาทครับ
ผมเอาสามสิบแล้วกัน นะ ต้องพัก
พี่เอาห้าสิบนะ
ต้องพักกินก่อนนะได้ก่อนอีสาน นะ ปลาไอคนนี้ปลาไม่กินปลาไม่กินก็ต้องกินเนี่ยหาเนี่ยอย่างเงี้ยกินไปก่อน มาอีกแต้มหนึ่ง นึกว่าตัวใหญ่โบ้ <laughs> ใช้ได้อยู่ตัวนี้ <laughs> วิ่งอย่างแรงนะตัวนิดนึง อ่ะ นี่ของเรายังเงียบอยู่เลย นะไม่โดนนานแล้ว นะคนนี้คนนี้คนนี้ถอดใจไปแล้วนะฮะคนนี้ ไม่เอาแล้วนะ วัดกี่ทีกี่ทีก็ไม่ติดนะฮะ นะถอดใจไปแล้วหนึ่งนะครับ ครับผมก็สำหรับทริปนี้นะครับก็เก็บของกลับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทริปนี้ถือว่ารอดแห้วกันนะครับสามคนนาปาน นาเอสนะครับผมนะครับก็พอดีว่า นาวัดแกแกขอมาลองดูเฉยๆนะแกตกไม่เป็นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันครับเหยื่อวันนี้ก็ใช้เป็น เค วัน ของนาคินะครับผมถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรืออยากจะเอาไปลองดู นะครับก็ถุงละหนึ่งโลหนึ่งร้อยบาทนะครับถุงละ สามขีดก็สามสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เบอร์โทร Facebook อะไรไปให้ให้หมดเลยนะครับเผื่อนานาท่านใดสนใจ นะครับผม ก็ทริปนี้เราได้ trophy นะครับแต่ก็คือถ้าถ้าถ้าพูดถึงจำนวนก็นาปานเยอะสุดนะครับผม ก็นาปานนาเอสแล้วก็ผมนะแต่ว่าเราได้ trophy <laughs> ขอโม้หน่อยนะนานๆโดนทีนะครับผมยังไงถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.